สวัสดีค่ะก็วันนี้
สวัสดีครับ
X Inspire นะคะ วันนี้วันมาอยู่กับพี่เด๋อค่ะจากเพจ
ครับผมสวัสดีครับคุณวานสวัสดีครับ
จากเพจเอ่อ Photo by นครินทร์นะคะ
ครับผมใช่ครับ
ก็ วันนี้พี่เด๋อจริงๆแล้วพี่เด๋อเป็นช่างภาพมืออาชีพ
อ่าใช่ถ่ายโฆษณา
ถ่ายโฆษณาเป็นหลักก็หนีไม่ได้กับการถ่าย pack shot อยู่แล้วเนาะ
แน่นอนช่างภาพโฆษณาต้องถ่าย pack shot เป็นหลักๆเลย
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเลนส์ตัวใหม่ของฟูจิกันนะคะก็คือตัว
ครับผม
จี เอฟ หนึ่งร้อยสิบ มิล Tilt Shift ที่
Macro นะ
Macro ด้วยใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ทีเนี้ยวันอยากรู้อันดับแรกเลย Tilt Shift เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงคะพี่เด๋อ
อ่า จริงๆ tilt shift เนี่ยนะมันก็คือจะอยู่ในเลนส์ macro ตัวนี้แหละ
ค่ะ
ปกติเลนส์ macro เนี่ยเป็นเลนส์ที่ช่างภาพสตูดิโอถ่ายสินค้าต้องมีทุกคนจะเป็นต้องมีเลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราถ่ายด้วยเลนส์ macro เนี่ยมันจะมีเรื่องของความชัดลึก หรือเรื่อง perspective ของภาพที่
ค่ะ
บางครั้งเวลาเราถ่าย product เนี่ยเราต้องการ
อืม
perspective ที่มันตรง หรือควบคุมความชัดลึกให้มันลึกสุดเลนส์
ค่ะ
tilt shift เนี่ยนะมันสามารถควบคุมเรื่องความชัดลึกได้ โดยการที่เราไม่ต้องหรี่หน้ากล้องให้แคบลง
ได้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันในในทางลึกอะช่างภาพอาชีพจะไม่ค่อยชอบที่จะ
กับการปรับอ่าปรับ
ใช้ F แคบๆ
F แคบค่ะ
ใช่ใช่เพื่อความชัดลึกเขาจะไม่นิยมกัน เพราะว่ามันก็มีเอฟเฟกต์อย่างอื่นนะอย่างที่บอกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเป็นประโยชน์มากๆกับการถ่าย pack shot เพื่อความชัดลึก
โอเค
หลักๆเลยนะครับ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่เด๋อจะมาสาธิตให้ดูว่าเวลาเราทิวเลนส์ตัวนี้แล้วการที่มันทำให้ชัดลึกหรือระนาบของโฟกัสเนี่ยมันเปลี่ยนเนี่ย
อืม อืม อืม
มันเปลี่ยนยังไง
มันเป็นยังไงนะ
ค่ะ
โอเคได้
ได้ได้ค่ะ
ครับผมสำหรับช็อตที่พี่เด๋อถ่ายสตรอเบอรี่ช็อตเนี้ยเป็นช็อตเซตกว้างเลยนะครับ พี่เด๋อถ่ายด้วยมุม สี่สิบห้า องศา ซึ่งมุม สี่สิบห้า องศาแบบนี้บางครั้งแม้แต่ว่าเราใช้ เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยความชัดลึกอ่ะมันยังควบคุมไม่ได้ทั้งหมดเลย บางครั้งบางกรณีเราก็ต้องการภาพที่มันชัดลึกจริงๆ เพราะฉะนั้นการใช้เลนส์ tilt shift เนี่ยมันจะมาช่วยตรงนี้ได้ คือเราจะใช้ เอฟ สิบเอ็ด เหมือนเดิม แต่เราสามารถ tilt เลนส์เนี่ยเพื่อควบคุมระยะชัดลึกให้ชัดตั้งแต่หน้าถึงหลังได้เลยในช็อตเดียว